สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาทำการเปรียบเทียบภาพกราฟิกต่างๆนะครับในเกมภาคใหม่ของเกม จี ที เอ ภาครวมมิตรนั่นเองนะ Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันหลายรูปมากๆเลยนะครับจากเวอร์ชัน Origin กับภาคตัวรีเมคล่าสุดนะก็เป็นภาคเก่ากับภาคใหม่ปะทะกันนั่นเองนะครับว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยนะสำหรับรูปแรกนะครับเดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันจากหน้าปกเลยก็ว่าได้นะครับฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็นหน้าปกแบบใหม่นะครับส่วนขวามือแน่นอนว่าเป็นภาคแบตเก่าเองนะที่ออกมาตั้งแต่ตัว PlayStation สอง เลยนะก็คือ PlayStation สอง PlayStation สาม พวก Xbox พี ซี นะเขาจะได้เล่นก่อนนะครับแต่ตอนที่เขามารวมกันครั้งก่อนนะครับเขาก็จะเอาทั้งสามเกมมารวมกันเฉยๆนะแต่ยังไม่ได้ปรับกราฟิกใหม่นั่นเองนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันเนาะอย่างเช่นโลโก้นะครับถ้าเป็นแบตเก่านะเขาก็จะเป็นสีเทาๆนะแล้วก็ The Trilogy นิดเดียวแค่นี้แหละนะส่วนฝั่งใหม่นะครับก็จะเป็นเหมือนมีสีทองเท่ๆนะครับขึ้นมาเนาะแล้วก็ตัวละครนะครับก็จะสลับกันด้วยเนาะถ้าเป็นแบตเก่านะครับก็จะเอามิสตี้ขึ้นก่อนเนาะส่วนฝั่งนี้นะครับเอาภาค Vice City ขึ้นก่อนนะครับก็จะประมาณนี้เนาะเขาก็เปลี่ยนใหม่ได้สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าฝั่งนี้พวกจัดเรตติ้งเกมอะไรต่างๆนะครับเขายังไม่ได้ใส่มานั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับที่เห็นล่าสุดนะครับอาจจะจัดเป็นเรทสิบแปดบวกเลยก็ว่าได้นะครับนี่ต้องรอติดตามชมตอนที่มันมีแผ่นเกมออกมาแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไปเลยนะครับสำหรับรูปนี้นะครับก็จะเป็นรูป ซี เจ นั่นเองนะที่ออกมาใน trailer เนาะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะครับบอกได้ว่าโคตรจะแตกต่างเลยนะครับดูไฟนี่สิถ้าเป็นภาคเก่านะครับมันก็จะเป็นก้อนๆประจุกันเฉยๆนะครับแต่ว่าภาคใหม่นะครับโอ้โหดูดิเห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะครับแบบว่าเป็นเปลวไฟที่สวยมากเนาะนี่เลยนะครับนี่อันนี้เป็นรถรุ่นเดียวกันเลยใช่ไหมเนี่ยทำไมมันต่างกันอย่างนี้ <laughs> เราอาจจะไม่ต้องจับผิดขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันต่างมากๆเลยเนาะควันฝั่งนี้นะครับก็จะเต็มท้องฟ้าเลยนะส่วนฝั่งนี้นะครับมันก็จะเป็นกระจุกเนาะสลับกันหรือเปล่าเนี่ยเนาะ <laughs> ใช่ปะไฟฝั่งนี้กระจุกไอ้นี่ควันกระจุกกันนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรูปแรกส่วนรูปต่อไปครับก็จะเป็นใน trailer เลยนะครับก็คือ ซี เจ ที่กำลังยืนงงอยู่ในดงทะเลทรายนะครับไม่ใช่สิก็คือพี่แกมาตามหาเพื่อนนั่นเองเนาะนี่เลยนะครับพอมาถึงแล้วนะครับ ซี เจ ก็ได้เจอกับโลกใหม่เลยก็ว่าได้นะครับถ้าดูใน trailer อาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเราดูภาพแบบนี้นะครับแบบปะทะกันแบบเห็นชัดๆแบบยาวๆเลยก็ว่าได้นะครับบอกได้เลยว่าเปลี่ยนใหม่เยอะมากเนาะนี่ไงก็ตั้งแต่ไอ้กองนี่เลยนะครับกองอะไรเนี่ยไม่ใช่นี่ก็คือหญ้านั่นเองเนาะนี่ส่วนหญ้าก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับสวยมากกรุบกริบเลยนะครับแล้วก็ท้องฟ้า อย่างกับไอติมวอลเลยทีเดียวเชียวนะครับเนาะเขาก็ไล่เฉดสีได้สวยมากนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ไม่ไล่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับแหมขนาดนั้นเชียวนะก็เปลี่ยนใหม่เยอะเหมือนกันนะครับส่วนรูปต่อไปครับก็จะเป็นโจอี้นะครับกับมิสตี้เด็กของพี่แกนั่นเองเนาะนี่ก็เปลี่ยนใหม่แบบเยอะมากๆเลยนะครับนี่แต่ว่ามิสตี้ก็เปลี่ยนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่รู้สึกว่าก็ได้อยู่นะอืมก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ส่วนคอมพิวเตอร์ครับโอ้โหดูดิก็ยังเป็น เก้าพัน อันนี้ก็จะเป็น เก้าพัน นะครับอันนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนเนื้อเรื่องของเกมเลยเนาะใช่ไหมก็แค่เปลี่ยนแค่กราฟิกเท่านั้นนะครับนี่เลยมันมายังไงอันนี้ก็มาอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้อาจจะพิมพ์ยาวหน่อยนะครับส่วนฝั่งนี้จะพิมพ์นิดๆนั่นเองนะดูดิเขาใส่ใจรายละเอียดถึงอะไรเนี่ยอะไรอะไรไม่รู้นะครับรีโมทหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอ่ะแต่ว่าภาพก็จะออกมาประมาณนี้เนาะนี่ก็สวยใช่ย่อยเหมือนกันนะครับมาดูรูปต่อไปครับรูปนี้นะครับมีหลายคนที่จับผิดนะอ๋อก็เป็นพวกฝรั่งนะครับเขาจับผิดว่าไอ้รางรถไฟนี่มันก็ปกติแล้วนะมันก็สวยใหม่แปลกใหม่ขึ้นนะครับแต่ว่ารางรถไฟในรูปนี้นะครับดูเหมือนว่าไอ้รถไฟนั้นล้อมันจะ <laughs> ล้อมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันจะตรงเฉยๆเลยนะก็คือถ้าสมมติว่ารถไฟ มันเลี้ยวนะมันก็ต้องเลี้ยวตามด้วยสิแต่ว่าอันนี้มันตรงเลยนะเออใช่อันนี้เขาจับผิดมาถูกต้องนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราดูแค่กราฟิกเท่านั้นนะครับก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยเนาะดูดิแสงเงาที่มาจากเมือง Liberty City อะไรต่างๆเนาะมาหมดเลยนะครับแล้วก็รางรถไฟด้วยนะครับถ้าเป็นภาคเก่านะครับมันก็จะเป็นบล็อกๆแบบนี้เลยเนาะนี่ไงเป็นเหลี่ยมเลยนะครับอืมแต่ว่าถ้าเป็นแบบใหม่นะครับก็จะเป็นโค้งมนแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับแหมก็สวยใช่ย่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยมาดูรูปต่อไปเขาก็จะเป็นไวท์บอร์ดนะครับอันนี้อาจจะมองไม่ค่อยที่จะเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับอันด้านบนนี้ก็คือแบบใหม่เนาะส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นแบบเก่านะครับแต่จากที่เห็นได้เลยนะครับจากต้นมะพร้าวเนาะดูดิไอ้ต้นมะพร้าวด้านบนนะครับดูเหมือนว่ามันจะมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นเสาไฟฟ้าด้วยเสาเอ่อโทรศัพท์เนาะใช่ไหมเสาโทรศัพท์เสาวิทยุนะครับตรงนี้นะมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะนี่นี่มันเป็นเหลี่ยมๆเนาะแต่ว่าถ้าเป็นด้านบนนะครับนี่นี่ต้องเอาขึ้นพร้อมกันเนาะด้านบนนี้เหมือนกับขนมโอริโอเลยนะว่าไหม <laughs> เหมือนกับขนมโอริโอเลยนะครับช่างเปรียบเหลือเกินผมเนี่ยอ่ะก็ประมาณนั้นแหละเนาะก็กลมๆอย่างนั้นเลยนะส่วนฝั่งนี้ก็อะไรไม่รู้เหมือนกันนะอืมก็ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็แสงเงาอะไรต่างๆมีหมดเลยนะครับเขาใส่ใจรายละเอียดถึงไฟเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าไฟมีอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ป้ายไว้บวชตรงนี้มันก็จะสว่างเป็นพิเศษนั่นเองนะครับโอ้โหอันนี้อยากจะตบมือให้รัวๆเลยทีเดียวเชียวนะครับมาต่อกันที่รูปต่อไปนะครับก็จะเป็นสมาชิกชาวแก๊งนั่นเองนะครับนี่ที่มารวมตัวกันทำอะไรอยู่ไม่รู้ไม่ใช่สิก็คือกำลังนัดรวมพลนะครับฉากนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือสวีทนะครับนัดลูกน้องมารวมพลแล้วก็ปลุกความฮึกเหิมนั่นเองเนาะก็เปลี่ยนใหม่หลายแบบนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะเป็นผ้าม่านนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้อัดอย่างที่ผมบอกนะครับใช่ไหมอันนี้เขาทำให้มันเข้มขึ้นเนาะนี่ไง อันนี้จะเป็นลายเหมือนกับเบื้องอยู่นะ จะเป็นเหมือนดอกบัวอะไรสักอย่างนะ แต่ว่าดูฝั่งข้างบนนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะทำให้มันสวยขึ้นนะ แล้วก็เข้มขึ้นนะครับ อ๋อ แสดงว่ามันมีลายอยู่จริงๆนะครับ เขาก็ทำให้มันสว่างมากขึ้นนะครับ หรือว่าพี่สวีทนี่ไปต่อเติมไฟเพิ่มขึ้นหลายดวงหรือเปล่านะครับ เนี่ยห้องสว่างขึ้นมากเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าไอ้สมาชิกชาวแก๊งของเรานะครับ ก็ดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับ จากหมายเลขเจ็ดตรงนี้ก็เห็นเป็นหมายเลขเจ็ดแบบเต็มตาเลยทีเดียวเชียวเนาะ มาต่อกันที่รูปต่อไปครับ รูปนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับ อันนี้แหละที่ทำให้ผมซื้อเกมนี้มาแบบ pre-order เลยนะครับ เห็นภาพนี้กดเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้โหดูดิ ตอนที่ฝนตกลงมานะครับ สวยมากๆเลยนะ นี่ไงมันก็จะตกลงมาบนรถด้วยนะครับ จะเป็นภาพแบบเคลื่อนไหวเนาะ แล้วก็จะมีแสงไฟแสงเงาอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องจับผิดก็ได้นะครับ ดูเหมือนว่าภาคเก่านี่มันก็จะเห็นหน้าของเราสว่างๆอยู่แล้วเนาะ อืม ก็จะประมาณนั้นนะครับ แต่บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ ไม่รู้จะติอะไรดีนะครับสำหรับภาพนี้เนาะ มาต่อที่ภาพต่อไปครับก็จะเป็นการประชุมลับของทอมมี่นั่นเองนะครับนี่กับตาลุงคนนี้นะครับอย่างกับ Fortnite เลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับรูปนี้นะรูปนี้เราก็จะเห็นทรงผมนะของเออไอคนนี้นะครับแบบว่ามนเลยนะส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นบล็อกบล็อกอยู่นะครับก็จากที่ดูแล้วนะครับก็ไม่ติอะไรนะครับแล้วเขาก็เพิ่มรายละเอียดเข้ามานะครับตาลุงคนนี้ก็จะมีกระดุมในเสื้อด้วยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเสื้อคาวบอยของพี่แกนะครับก็จะชัดมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเป็นแบบเก่านี่ก็ธรรมดาเลยนะมาต่อที่รูปต่อไปครับก็จะเป็นลูกพี่ซาวาโตเร่ของเรานั่นเองนะครับนี่เลยโอ้โหดูดิปรับใหม่แบบสุดๆไปเลยนะครับนี่มีนิ้วครบนะครับฝั่งนี้มีกี่นิ้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็จะออกมาแนวนี้เลยนะพี่ครอสสปีดของเรานะครับแหมก็นั่งท่าแบบเดิมเลยนะครับแต่เพิ่มเติมด้วยทรงผมที่เรียวสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะอืมมาต่อภาพต่อไปครับสำหรับภาพนี้นะครับก็ทำออกมาได้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับนี่แล้วก็ภาพนี้ก็ยืนยันเลยนะครับว่าเขาไม่ได้ปรับแต่งเนื้อเรื่องอะไรเลยนะครับแค่ปรับให้ภาพมันสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่เลยแล้วก็เพิ่มอะไรจุกจุกจิกจิกนะตรงนี้เหมือนจะมีไอ้ถ้วยก้นบุหรี่เนาะฝั่งนี้ไม่มีนะครับดูเหมือนว่าเขาจะเพิ่มเข้าไปนะครับส่วนรายละเอียดที่อื่นนะก็จะมีตรงนี้นะครับนี่มีพวกเครื่องดื่มนะตรงนี้มีไม่มีพวกเครื่องดื่มเนาะถ้าเป็นภาคเก่านะครับเขาก็จะเพิ่มรายละเอียดเข้ามาด้วยนะครับไม่ใช่แค่เพิ่มภาพสวยเท่านั้นนะครับแหมสุดๆไปเลยครับจังหวะนี้แล้วก็ทำให้ภาพมันสว่างขึ้นเนาะถ้าเป็นระบบของสมัยนี้ถ้าเป็นทีวีนะครับก็อาจจะเปิด เอช ดี อาร์ อะไรประมาณนั้นเนาะส่วนภาพต่อไปครับก็จะเป็นเคดดี้นั่นเองนะที่อยู่บ้านของสวีทเนาะนี่เลยก็จะออกมาแนวแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับแล้วก็เสื้อของพี่แกนะครับก็จะออกมาเป็นลายแบบนี้เลยเนาะก็จะเป็นลายดอกไม้เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่เลยส่วนพี่ ซี เจ นะครับรู้สึกว่า จะคล้ำขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยนี่แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเปลี่ยนจากไม้อัดเป็นผ้าม่านแล้วนะครับไม่ใช่ก็เป็นผ้าม่านอยู่แล้วแหละนะเขาก็ปรับใหม่นะครับแล้วก็ทำให้มันมีที่ยึดผ้าม่านด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับแล้วก็เพิ่มวอลเปเปอร์ใหม่ที่เพิ่งซื้อมาจากตลาดนัดด้วยนะครับแหมว่าไปนั่นเลยทีเดียวเชียวแล้วก็เปิดไฟด้วย <laughs> ฝั่งนี้ไม่เปิดใช่ไหมถึงมืดเนาะสำหรับรูปต่อไปครับก็จะเป็นพี่ครอสสปีดของเราเนาะที่กำลังบินอยู่นั่นเองนะครับอยู่กลางอากาศเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าสมมติว่าแสงมันกระทบบนรถนะครับรู้สึกว่ามันจะสวยมากๆเลยนะครับถ้าเป็นแบบเก่านี่ไม่กระทบอะไรทั้งนั้นเลยนะครับและตาไฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นหมองๆเนาะถ้าเป็นภาคใหม่นะครับอะไรก็ดูสวยไปหมดนะว่าไหมส่วนรูปต่อไปครับก็จะเป็น ซี เจ นะครับที่กำลังขับไปยังสะพานตำนานนั่นเองนะครับก็จะออกมารูปทรงประมาณนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าสวยจริงๆไม่รู้จะติอะไรดีนะครับไม่มีอะไรติเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเป็นน้ำทะเลแบบเก่านะครับอย่างกับคลองแสนแสบนะครับถ้าเป็นแบบใหม่นี่โอ้โหดูดิสวยสุดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับแหมสวยจริงๆแล้วก็จะมีการไล่แสงด้วยนะครับแบบตะวันกำลังตกดินนะน่าจะประมาณสักห้าโมงอะไรประมาณนั้นนะครับแหมสวยจริงๆนะครับภาคใหม่เนี่ยทั้งสามภาคแค่ขับรถชมเมืองก็น่าจะน้ำตาไหลเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะว่าภาพมันสวยมากนั่นเองนะครับและในคลิปนี้ยังไม่หมดนะครับผมก็ไปดูใน Twitter ด้วยนะครับของคุณคนนี้นะครับเขาก็เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับนี่เลยก็จะมีภาพเพิ่มเข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็จะเป็นภาพ remaster กับ original นั่นเองนะก็จากภาพเดิมกลายเป็นภาพใหม่นะครับรางรถไฟนี่สวยแล้วก็ตรงด้วยนะครับนี่เลยนะส่วนภาพเก่านะครับมันก็จะเป็นเหมือนบล็อกบล็อกอยู่นะครับนี่ก็จะออกมาทำนองนี้เลยนะครับแต่ยังไม่หมดมีอีกรูปนึงนะครับก็จะอยู่ใน trailer เกมนั่นเองเนาะนี่เลยนะครับเขาก็ปรับให้ตัวเกมมันใหม่มากๆเลยนะครับผมรู้สึกโชคดีมากๆเลยนะที่ได้เล่นเกมตัวเก่าที่ออกมาภาพสวยนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปลง mod ให้มันลำบากแล้วนะครับอืมก็คือเปิดเกมแล้วก็เล่นเกมเก่าแล้วก็ภารกิจเดิมๆของเราเนาะแต่ว่าภาพมันสวยขึ้นนะอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนั่นเองนะสำหรับคนที่ชอบเกม จี ที เอ เนาะว่าไหมและรูปต่อไปนะครับก็จะเป็นภาพนี้เลย Ocean View นั่นเองนะครับดินแดนแห่งสวรรค์และตำนานของเรานั่นเองนะนี่เลยก็จะออกมาประมาณนี้นะถ้าไม่บอกว่าเกมเดียวกันนี่ผมไม่เชื่อนะครับเนี่ย <laughs> ใช่ไหมมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะครับส่วนรูปสุดท้ายก็จะเป็นรูปนี้นั่นเองนะนี่บ้านของ ซี เจ นั่นเองนะครับโอ้โหผมชอบมากนะครับสำหรับลานหน้าบ้านเนาะโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับแหมส่วนภาพเก่านี่อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าก็เป็นตำนานอยู่นะและอย่างที่เขาเพิ่มมาเนาะก็จะเป็นต้นไม้นั่นแหละนะต้นไม้เอเลี่ยนนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนต้นไม้เอเลี่ยนที่เอเลี่ยนมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรต้องรอติดตามชมกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม